สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับผมช่างนุอีกเช่นเคยนะครับผม คลิปนี้ครับจะพามาลบโค้ดตัว timing นะครับ ก็คือไฟ timing นั่นแหละครับสำหรับใครที่เปลี่ยนสายพาน timing มาแล้ว ลบโค้ดไม่ได้ไฟ timing ยังโชว์อยู่นะครับ ก็จะมาแนะนำบอกเล่าเคล็ดลับกันแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ หรือว่าสำหรับใครที่รู้แล้วก็ดูคลิปนี้เป็นแนวทางเป็นวิทยาทานก็แล้วกันนะครับผม สำหรับใครที่เปลี่ยนสายพาน timing มาแล้วนะฮะก็ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลบไฟ timing นะฮะตั้งระยะ timing นะครับก็คือเราได้ทำการเปลี่ยนสายพาน timing มาแล้ว แล้วเราก็จะต้องมา reset ค่าไฟ timing นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เปิดสวิตช์กุญแจ on ครับผม เปิดสวิตช์กุญแจ on นะฮะ ให้หน้าปัดให้ดูหน้าปัดตรงนี้นะครับ ผมซูมไม่ได้ ผมเอากล้องไปใกล้ก่อนนี่นะฮะ ให้ไฟ หน้าปัดตรงนี้นะครับ ขึ้นเป็น OBD นะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าสมมุติว่ามันอยู่ที่เป็นทิป A หรือทิป B นะก็ให้เลือกมาเป็นที่ OBD นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเป็นเลือกเป็น OBD แล้วปิดสวิตช์ก่อนนะครับ พอปิดสวิตช์เสร็จแล้วนะครับ ให้กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ พร้อมกับเปิดสวิตช์ on นะครับ กดปุ่มค้างไว้เปิดสวิตช์ on ครับ นับ1 ถึง 5ประมาณ5วิครับ ปล่อย ไม่ได้เอาใหม่ 1 2 3 4 5นะฮะ แล้วก็มาเลือกเป็นเลือกระยะ15นะครับ เลข15ก็คือ150,000 กิโล ถ้าเราเริ่ม1เลข1ใหม่มันก็จะเป็น 10,000 กิโลนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกไปเป็นที่ 150,000นะครับ รอบของสายพาน timing ก็กดเลือกไปครับ กดเลือกไป จนถึงเลข15นะครับ พอเราได้เป็นเลข15ครบระยะกำหนดแล้วเราก็ กดแช่ไว้ครับ 1 2 3 4 5โอเค กลับมาหน้า OBD ปัจจุบัน ปิดสวิตช์ off ครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ on สตาร์ทครับ นี่ครับ ไฟ T-belt ก็จะหายไปนะครับ ก็แสดงว่า ตอนนี้เริ่มนับเป็นเลขกิโลใหม่นะครับ ก็คือ ระยะถัดไปก็คือ 150,000 กิโลเหมือนเดิมนะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนสายพาน timing เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ ตั้งระยะเรียบร้อย ลบไฟ T-belt เรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันกันเสร็จเรียบร้อยสำหรับการ ติดตั้งสายพาน timing นะครับสำหรับรถ Toyota Tiger D4D นั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สงสัยมีปัญหาอะไรก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาไล่ตอบคอมเมนต์ให้นะครับ คลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้กับช่อง YouTube ช่างนุ Official นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ